เรามาทำอะไรที่นี่ ทายซิที่นี่ที่ไหน อืม โอ้ย ลมพัดจนน้ำตาไหล ลมพัดจนยืนอยู่กับศิลปอากาศดีแท้ดีว่ะ อืม South Jordan River อือหือ ถามว่ารักเท่าไรจะตอบให้ฟัง <laughs> เออ หนองใหญ่ มีสามหนอง เป็นหนองน้อยๆหนองลุ่มๆ จังได้ป่าเนาะ ได้บ่ได้ก็บ่ซีเรียส อาหารเต็มบ้านแล้ว ตัวบนเต็มบ้านละ มาเราะซอกหูซอกเห็นมาเราะพักผ่อนหย่อนอารมณ์กับธรรมชาตินะจ๊ะ อือ นั่นนะ ถามว่ารักเท่าไรจะตอบให้ฟังสิ อย่าง มาอย่างเอ็กซ์ไซส์ ไปไปหนองน้อยพอลูกเขามีบอลโฮมนั่งเล่นโฟนกินแมกดาเนอะ ไร อ๋อ โอ้ค่ะ โอ้อากาศดีแท้ดีว่ะคุณเฮือนซานบ้านซองง้อยตอด